อันนี้มันปลายฤดูแล้วทุกคน อันนี้สวยมากทุกคนสีเหลือง แบบนี้ก็มาทุกคน สวยมากกอดกันเป็นกลุ่มๆอ่ะ ทีนี้ก็แปลกสวัสดีครับวันนี้ก็เช้าวันใหม่อีกเช่นเคยทุกคน และวันนี้ผมเองก็พาเข้าป่านะครับ ดิบชื้นนะครับเราก็จะพาไป เดินป่านะครับชมเห็ดแฟนตาซีคือลักษณะผมเข้าในคอนเทนต์ผมก็คือ จะพาเพื่อนๆเข้าป่านะครับไม่ได้มาเก็บเห็ดนะครับเราจะแค่มาชมว่าที่นี่เขาไม่นิยมกินเห็ด ที่เพื่อนๆได้ดูช่องอื่นที่เขาเข้าไปเก็บเห็ดเห็ดละโงกเห็ดกอแดงเห็ดเห็ดอะไรแล้วแต่ที่เขาเก็บสีสดใสเนี่ยที่นี่เขาไม่นิยมกินกันเลยครับที่นี่มีเยอะมากแต่ แต่ว่าช่วงที่เราถ่ายคลิปในวันนี้มันเป็นปลายฤดูเลยทุกคนถ้าเป็นเดือนมิถุนายนกรกฎาคมจะเยอะมากที่ที่นี่ไม่มีใครเก็บเลย ป่าที่ผมขึ้นมาในวันนี้ก็คือสดจริงๆทุกคนอันนี้มาครั้งแรกเขานี้คือครั้งแรกเช่นกัน อี พี นี้นะครับเราจะเปลี่ยนภูเขาไปเรื่อยๆทุกๆ อี พี เลยนะครับแต่เสียดายที่ผมไม่ได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ก่อนเดือน มิถุนาเนาะแต่ก็เสียใจมากไม่คิดว่าการทำคอนเทนต์ของผมมันจะมีคนติดตามมีคนดูเยอะและติดตามมันอยากอยากให้ทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับโอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปดูกันเลยครับผม บนป่าดิบ บนป่าดิบชื้นนี่ก็มันจะชื้นมากทุกคนแบบว่า แบบว่ามันยังไงล่ะแบบว่าทากทากมันจะเยอะทุกคนบนดอยนี่ทากเยอะแล้วที่นี่คือเรียกว่าดิบชื้นหมายถึงว่า ฤดูแล้งก็แตกยอดอยู่ตลอดฉะนั้นทากมันถึงจะเยอะถ้าฝนตกผมพูดเลยยังไงก็โดนกัดทุกคน โอเคเนาะเดินไปเรื่อยทุกคนเดี๋ยวพาไปเรื่อยไปดูเผื่อเจอเห็ดโอ้ทุกคนเจอแล้วทุกคน มัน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 เช่นเคยทุกคนแล้วก็เจอเนาะเห็ดละโงกทุกคน ที่นี่เขาไม่นิยมกินกันครับเห็ดประเภทนี้ เราเดินอยู่บนยอดยอดภูเขานะครับตอนนี้ ทุกคนจะเจอเห็ดแปลกๆเพื่อนๆเห็ดนี้แปลกมากแต่ละดอยมันจะไม่เหมือนกันครับทุกคน แต่ละดอยมันจะไม่เหมือนกันเห็ดแต่ละดอยแต่ละดอยมันจะเห็ดที่แปลกๆไปเรื่อยๆเราเจอเห็ดที่อะไรที่มันแปลกๆนี่เพื่อนๆสีส้ม เหลืองแก่ๆออกส้มนะครับเหลืองเนี้ยเห็ดเนี้ยสวยมากสวยงามทุกคน นี่ครับอีกดอกนึงทุกคน เห็ดนี้มัน อยากอยากอยากให้คนมีผู้รู้นี่ คอมเมนต์มาหน่อยเห็ดพิษนี้ผมเจอเห็ดดอยแต่ดอยอื่นไม่มีแบบนี้นะครับดอยอื่นจะไม่มีเห็ดสีนี้นะครับ แต่แต่ละดอยมันจะเห็ดจะขึ้นไม่เหมือนกันเพราะความสูงแต่ละดอยมันไม่เท่ากันเห็ดขึ้นต่างกัน วางภูเขาที่ไหนเราไม่เคยเข้าทุกคนมันก็จะตื่นเต้นนะเพราะว่าเราเราจะตื่นเต้นตลอดเพราะเราไม่เคยเข้าภูเขาลูกนั้นเป็นครั้งแรกเหมือนกันทุกคน ผมก็ลุ้นไปกับกับเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปผมอยู่นะลุ้นไปด้วยกันผมก็ตื่นเต้นไม่ใช่ไม่ตื่นเต้นนะผมเราไม่เคยไปฉะนั้นเราจะ เราจะไม่เดินแยกซ้ายและขวาแล้วมันจะหลงทางมันคลิป อี พี นะเราจะเดินสันเขาอย่างเดียวทุกคนเพราะทุกคนผมเจอเห็ดทุกคนเพื่อนๆมาเจอเห็ดแล้วเห็ดอะไรไม่รู้นะ ดอกใหญ่เลยนะดีข้างหน้าทุกคนข้างหน้านี่เอง ว้าวสวยงามเพื่อนๆ อุ้ยล้มเปล่าเพื่อนโอ้ยล้มไหม อุ้ยมาล้มได้ไงโอ้มันแก่เพื่อนๆอู้ที่นี่ไม่มีใครเก็บเห็ดประเภทนี้ทุกคนเห็ด ในป่านี้เขาไม่เก็บกันเลยนะครับเห็ดแบบนี้นะเห็ดอะไรก็ช่างที่เป็นสีฉูดฉาดเขาไม่เก็บกันเลย เขาเก็บแต่เห็ดปวกกับเห็ดโคนเท่านั้นที่นี่ที่กินกันนะทุกคนอย่างอื่นเขาไม่กินกันเลย ที่ผมทำคลิปทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครกินเลยนะในหมู่บ้านเนี้ย โอ้สุดยอดทุกคน อันนี้มันเน่านะครับผมผมไม่ได้เก็บเมื่อกี้มันล้มมันแก่แล้ว เอาไว้นี้นะทุกคนเอาไว้นี่เนาะให้เป็นสปอร์ต่อไปให้เกิดต่อไป แต่ข้างหลังผมก็เห็ดมีอีกทุกคนข้างหลังก็มีอีกนะ สวยมากพี่ตุ่มๆนี่พี่ทุกคน นี่ กำลังกินหรือเปล่าทุกคน ข้างหลังก็มีทุกคนนี่ตอนนี้ตอนนี้แก่แล้วทุกคน นะครับ นี่ครับ ทุกคนดอยนี้ ดอยนี้เห็ดสีส้มๆเยอะๆเพื่อนๆนี่เห็ดแบบนี้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บให้ดูเพื่อนๆเราจะเก็บสักดอกดูเนาะว่าว่าเป็นยังไง ผมไม่เก็บดูทั้งหมดหรอกเก็บเป็นบางบางดอกสิ ประเภทนี้สีส้มๆเนี่ยเหลืองส้มๆเนี่ย ดอยนี้มีเยอะแต่ดอยอื่นไม่มีแปลกทุกคน เนี่ย แปลกมากเลยดอยดอยที่ผมทำมาล่าสุดตัวนั้นก็ไม่มีเห็ด แบบนี้ไม่มีแต่ออกสีน้ำตาลดอกใหญ่ๆอ่ะที่เป็นกลุ่มๆนะครับ อันนี้ใหญ่มากเพื่อนๆแต่สวยมากเลยโอ้สุดยอดเลย ครับ เพื่อนๆนี่แหละธรรมชาติทนเห็ด ป่าที่คนไม่มีใครป่าที่มันสมบูรณ์และไม่มีใครมาเก็บมันเป็นอย่างนี้ทุกคน เดือนเดือนมิถุนา ปลายเดือนพฤษภามิถุนากรกฎานะครับเยอะมากเห็ดในป่านี้มีทุกสีเลยนะครับเยอะมากมากเลยนะครับแต่ช่วงนี้เห็ดกอแดงมันมันไม่ออกแต่ก่อนมันเยอะมาก ทุกคนสวยงามทุกคน เห็ดอะไรทุกคนตัวนี้คล้ายๆป่านั้นที่ผมไปเจอนะเป็นฝูงๆเนี่ยคล้ายๆกัน สวยงามเพื่อนๆ สวยงามมากผิดกระตักกับธรรมชาติทุกคนดูดิ ไม่น่าเก็บเลยทุกคนเอาไว้ให้มันเป็นธรรมชาติ เพื่อนๆ เห็ดละโงกทุกคน สวยงามมาก อย่างที่กล่าวทุกคนที่นี่เป็นป่าที่บริสุทธิ์ แล้วก็ไม่ผ่านมือใครเก็บเห็ดออกไปเลย คือไม่ผ่านมือใครไม่มีใครมาเก็บเห็ด สวยงามทุกคน เราไว้คงอยู่ตามธรรมชาตินะครับ เราจะได้เอาเราจะเอาแค่ภาพออกไป ตื่นเต้นมากครับทุกคน เราเราเข้าป่าที่ป่านี้ที่เราไม่เคยเข้าเนี่ยมันมันตื่นเต้นนะทุกคนไม่รู้เราไปเจออะไรบ้างนะ มันต้องลุ้นตลอดเหมือนเหมือนเพื่อนๆดูอ่ะผมตื่นเต้นกว่าคุณอีกผมตื่นเต้นกว่าทุกคนอีกนะ เพราะป่าผมไม่เคยเข้ามันก็กลัวหลงมันเหมือนเหมือนเหมือน อี พี ที่ก่อนหน้านี้ทุกคน นี่เรามาเจอเห็ดเป็นเป็นกลุ่มๆทุกคนสีน้ำตาลแต่คล้ายๆคล้ายๆ อี พี ก่อนนั่นเลย อะไรเนี่ยเนาะเห็ดแบบนี้แปลกมากเลย แบบนี้ก็มาทุกคน สวยมากกอดกันเป็นกลุ่มๆอ่ะ ทีนี้ก็แปลกทุกคนคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับว่าว่าทานได้ไหมเห็ดแบบนี้ ที่นี่เขาก็ไม่ทานทั้งหมดหรอกครับที่คลิป อี พี ในวันนี้เพราะเขาก็อย่างที่กล่าวนั่นแหละ มันสีชุดชาติเขาไม่ทานกัน สวยงามทุกคน แบบนี้ก็มา ทุกคนสวยงาม มันกำลังจะขึ้นอีกครับ นะ อันนี้สวยมากทุกคนสีเหลือง ใหญ่มาก นี่สวยงามมากทุกคนสีเหลืองนวลๆน่ะ ขายาวๆก็มา โอเคครับนี่เราก็เดินไปเรื่อยๆทุกคนแล้วก็ อย่างที่กล่าวทุกคนเราเข้าป่าเนี่ยมันตื่นเต้นมากเนาะอย่างที่กล่าวแล้วมันไม่รู้ไปเจออะไรบ้างเนาะ เราก็จะเจอเห็ดไปเรื่อยๆทุกคนระหว่างทางเดินไปเรื่อยมันมันสวยงามทุกคน ถ้าเป็นฤดูเดือนมิถุนายนอย่างที่กล่าวทุกคนมันจะเยอะมากที่นี่นะบริสุทธิ์หมายถึง ไม่ผ่านมือใครเลยหมายถึงว่าไม่ผ่านใครมาเก็บกับเก็บเห็ดออกไปแม้แต่ดอกเดียวเพราะว่าเขาไม่นิยมกินคือเขาไม่กินนะพูดง่ายๆที่นี่กินแค่เห็ด เห็ดปวก กับเห็ดโคนแค่นั้นนะคมแล้วก็เห็ดลมเขาเรียกเห็ดลมเห็ดลมจะออกเดือนตุลาปลายเดือนกันยาตุลามันจะออกกินแค่สามชนิดนอกจากนั้นเขาไม่นิยมกินกันเลยแล้วที่นี่เยอะมากทุกคนเยอะมากเลย คนเราเจออีกแล้วเห็ดเหลืองๆนี่เห็ดแบบนี้ดอยนี้ค่อนข้างจะเยอะนะเหลืองนวลๆออกนวลๆเขาเรียกสีครีมครีมเหลืองอ่ะเขาเรียกสีครีมเนี่ยโอ้ดูทุกคน นี่ทุกคน สีแบบ ครีมครีมเหลืองทุกคน สวยงามนะสีนี้ เราก็เจออีกเพื่อนๆเราเจอสีเหลืองอีกทุกคนนี่ไง เจอสีเหลืองสีเหลือง นี่อยู่อยู่ก็ใกล้ๆกันทุกคน นี่ครับ สวยมากทุกคนสีเนี้ย สีครีมเหลือง ครีมเหลืองนวลๆอ่ะสวยงามมาก อันนี้มันปลายฤดูแล้วทุกคน เดินมาเจอเห็ดแปลกๆเพื่อนๆใหญ่มากเลยเห็ดอะไรก็ไม่ทราบทุกคน มันคล้ายๆเห็ดที่เราไปดูฝั่งนู้นเขาลูกนู้นนะคล้ายๆกันเดี๋ยวไปดูกันทุกคน คนใหญ่มากทุกคนเห็ดเนี้ย กินได้ไหมเปล่าเห็ดนี้มีเยอะมากเนี่ยเห็ดประเภทนี้ทุกคนเดี๋ยวขอเด็ดทุกคนขอเด็ด ดอกดอกใหญ่เลยเนาะ โอ้ยลมหมดเลยดูทุกคนนี่สีม่วงมันน่าจะเป็นพิษเนาะ เห็ดประเภทนี้น่าจะเป็นพิษทุกคน หรือเปล่านะโอ้ยกำลังขึ้นอีกทุกคนดูดิ มันกำลังขึ้นอีกหน่อน้อยๆนี่นะ นี่ เนาะ ขออนุญาตแกะทุกคนขออนุญาตแกะเด้อ โอเคทุกคน เป็นพิษแน่นอน มันเน่าหมดเพื่อนๆ แบบนี้เยอะมากทุกคนเนี่ย แบบนี้ เชื่อ นี่คือกองก็ใช่ทุกคนนี่ดูดิ ข้างล่างผมก็ใช่ทุกคนแต่มันเน่าแล้วนี่ อ้าเพื่อนๆ สีชมพูอ่อนๆก็มา อันนี้แก่แล้วเพื่อนๆ ขออย่าแกะเดี๋ยวมันแก่แล้ว แบบนี้เขาก็ไม่กินนะครับเห็ดสีฉุดฉาดนี้คือทั้งหมดที่ทำคลิปวันนี้เขาก็ไม่กินหมดนั่นแหละ นะครับ เคยทุกคนตอนนี้ผมเองก็ออกกลับมานะคนเพราะว่าได้ยินเสียงฟ้าร้องครับกลัวกลัวฝนตกแล้วก็กลัวจะหลงป่าด้วย ก็พวกเขานี่ผมก็เข้าครั้งแรกทุกคน เราเดินไปสักระยะแล้วก็เดินเกลือกลับมาเพราะกลัวกลัวหลงป่าเพราะป่ามันใหญ่ป่านี้เนาะ มันถ้าลงไปแล้วจบเลยครับป่านี้เราไม่เคยเข้าโอเคทุกคนยังไงก็ถ้าคนถ้าคนชอบหรือยังไงจะให้แก้ไขยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้จะได้ปรับปรุงให้ดีขึ้นเนาะเริ่มนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจต่อฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม